ความสูญเสียที่ The Flash ไม่มีวันลืม ในเหตุการณ์นี้ The Flash จะช่วยผู้หญิงคนหนึ่งออกจากตึกที่ไฟไหม้ เขาได้พาเธอมายังพื้นที่ที่ปลอดภัย แล้วจากนั้นเขาก็กลับเข้าตึกเพื่อไปช่วยเหลือคนที่ยังอยู่ในตึกอยู่ เขาช่วยชีวิตไว้ได้หลายต่อหลายคนในตึกนั้น แต่พอมาถึงห้องหนึ่งเขากลับได้เจอภาพที่ทำให้เขารู้สึกเสียใจมาก นั่นคือมีเด็กน้อย2คนนอนหมดลมหายใจในห้องที่เต็มไปด้วยควันไฟซะแล้ว หลังจากเรื่องจบก็ได้มีนักดับเพลิงคนหนึ่งมาปลอบใจ The Flash บอกว่าที่ Flash เนี่ยได้เจอกับคนที่ช่วยเหลือไว้ไม่ได้เป็นครั้งแรก ถือว่าโชคดีแล้ว แต่ไม่ว่ายังไงการได้เห็นร่างของเด็กที่ช่วยเหลือไม่ได้ พวกเขาก็ทำใจไม่ได้สักที หลังจากนั้น Flash ได้ไปที่ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า และก็เหมาเครื่องเตือนไฟไหม้มาทุกชิ้นที่อยู่ในร้าน แล้วเขาก็เริ่มติดเครื่องเตือนภัยนี้ให้กับบ้านทุกหลังที่เขาสามารถเข้าไปได้ แถมเขายังเตือนครอบครัวหนึ่งที่ปล่อยให้เครื่องเตือนภัยแบตหมดไป ว่าแบตเตอรี่ก้อนเล็กๆแบบนี้เนี่ยมันเสียเงินไม่เท่าไหร่ แบตเพียงแค่นี้ก็ช่วยชีวิตครอบครัวไว้ได้แล้ว ลงทุนกับมันหน่อยเถอะ ทั้งพ่อและแม่เด็กเนี่ยก็อ้างว่าพวกเขาว่าจะเปลี่ยนแต่ไม่ว่างเปลี่ยนสักทีแฟลชเลยระบายเรื่องที่เขาเจอไป บอกว่าแล้วถ้าพวกคุณเจอลูกที่หมดลมหายใจอยู่ในบ้านที่ไฟไหม้เพียงเพราะคุณไม่เปลี่ยนแบตจากเครื่องเตือนภัยเนี่ยคุณจะรู้สึกผิดแค่ไหนแฟลชพูดไปก็ร้องไห้ไป เขายังรู้สึกผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ บอกให้คนเป็นพ่อเนี่ยหาเวลาเปลี่ยนมันด้วย แล้วเขาก็ออกวิ่งต่อ จนมาเจอกับ JusticeLeague ที่รอเขาอยู่แฟลชได้ร้องไห้ในอ้อมกอดของ Wonder Woman และบอกไปว่าเขายังเห็นหน้าเด็กพวกนั้นอยู่เลย บอกว่าเขาเนี่ยวิ่งเร็วแค่ไหนก็ไม่สามารถสลัดภาพเหล่านั้นออกไปได้ คราวนี้เนี่ยแฟลชได้พูดเปิดใจกับคนในทีม เขาคิดว่าเด็กๆน่าจะรีบหาทางออก แต่พวกเขาตัวเล็กเกิน แล้วอยู่ในสถานการณ์ที่มีควันไฟอยู่มากมายทำให้พวกเขาเนี่ยหาทางเปิดประตูไม่เจอ สุดท้ายทำให้พวกเขาขาดอากาศไปแฟลชคิดเสมอว่าเด็กๆจะรู้สึกยังไงในช่วงเวลานั้น พวกเขาจะกลัวกันแค่ไหน เขาเลยถามซูเปอร์แมนว่าจะลืมเรื่องแบบนี้ได้ยังไงซูเปอร์แมนได้ตอบไปว่าให้ลืมเรื่องแบบนั้นน่ะมันทำไม่ได้หรอก ภาพเหล่านั้นจะยังคงอยู่ในใจเราเสมอ ต้องยอมรับและเดินไปข้างหน้า แล้วสักวันหนึ่งมันจะดีขึ้นเอง